สวัสดีครับ วันนี้เอามีด Kershaw อีกหนึ่งเล่มมาให้ชมกันนะครับ เป็น Kershaw Cryo นะครับ รุ่นเดี๋ยวแป๊บหนึ่งครับ ฝับนี่เปิดโชว์ Speed Safe ไปก่อนหนึ่งรอบนะครับ 1555 Ti นะครับ1ตอง5 Ti นั่นเองนะครับ ก็เป็นรุ่นที่เรียกได้ว่าโด่งดังมากๆนะครับของ ทาง Kershaw นะครับ ไม่แพ้กับพวกตระกูลซีรีส์ CQC นะครับ เนื่องจากดีไซน์ที่มันสวยนะครับ นี่มันจะมี 2 ตัวนะครับ มีรุ่น Kershaw Cryo 1 ก็คือตัวนี้กับ Cryo 2 นะครับ Cryo 2 จะตัวเล่มใหญ่กว่านี้นะครับ ตัวนี้ ใบมีดจะยาวแค่ ประมาณเกือบ3 นิ้วนะครับ ประมาณ 2.7 2.8 นิ้ว แต่ถ้าวัดแค่คมก็ 2.7 นิ้วนะครับ ประมาณนี้ ส่วนด้าม ประมาณ 3 นิ้วครึ่งนะครับ ยาวโดยรวมก็ 6 นิ้วครึ่งนะครับ ประมาณ 6 นิ้ว 6.5 6.6 นิ้วนะครับยาวโดยรวม นี่ฮะ สวยงามนะครับ ตัวนี้มีของสำเนาด้วยนะครับ แต่ว่าของสำเนาเนี่ย ตัวโลโก้ Kershaw มันจะเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับ นี่มันจะเป็น W ธรรมดาอันนี้จะเป็น W เฉพาะทางของทาง Kershaw เขาเลยนะครับ เดี๋ยวให้ดู อีกเล่มที่ผมมี นะครับ นี่ 3880 นะครับ เห็นไหม สัญลักษณ์มันจะคล้ายๆกันนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตเปิดใบมีดนะครับ ตัวหนังสือ Kershaw เนี่ยนี่คือของแท้นะครับ จะเป็นประมาณนี้ ส่วน Kershaw ล็อตใหม่ๆที่ตัว W อาจจะเป็นแบบธรรมดาแล้วผมอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะครับ แต่ว่า เราต้องจับดูชิ้นงานนะครับ ถ้าชิ้นงานเราเคยจับของแท้นะครับ เราจะรู้ได้เลยว่าตัวไหนเป็นของแท้นะครับ ส่วนตัวนี้เป็นของแท้นะครับ ของแท้แน่นอน นี่รอยเปื้อนนิดหน่อยนะครับนี่น่าจะเป็นรอยเปื้อนหมึกปากกานะครับ เดี๋ยวจะไปลบออก นะครับ ตัวนี้ระบบเปิดแน่นอนว่าเป็น Kershaw Speed Safe นะครับ นี่เป็น flipper เปิดเร็วนะครับ ตรงนี้ แล้วก็เป็น stud มือซ้ายมือขวาเปิดเร็วได้ ระบบล็อก เป็น frame lock นะครับ เข้าสเปคอีกแล้วนะ จุด ยึดมี 2 จุดนะครับ น็อต2ตัวแล้วก็จุดหมุนตรงนี้ นะครับ สวยงามเลยนะ อันนี้ไม่ต้องไปซีเรียสนะครับ เรื่อง ใบไม่ center นะครับ เนื่องจากมีดพวก frame lock แบบนี้มันจะดันใบมีดเยอะกว่าพวก liner lock อยู่แล้วนะครับ ขอแค่ไม่ไปเบียด frame ก็พอนะครับ ดูยังไงว่าไม่เบียด frame ดูอย่างนี้นะครับ เห็นไหมเราส่องกับแสงดูได้นะครับ ถ้าตัวใบมีดของเราเนี่ยไม่ไปเบียดกับตัวเฟรมเนี่ยก็ถือว่าใช้ได้นะครับ เปิดแล้วไม่รู้สึกว่าใบมีดไปขูดกับอะไรนะครับ ถือว่าใช้ได้ นะครับ ประมาณนี้สีที่ได้มาจะเป็นสี เทาดำนะครับ ที่ผมได้มา เป็นมือสองนั่นเองนะครับ นี่ Kershaw Speed Safe ใบมีดเป็นทรง drop point นะครับ ทรง drop point สวยงามนะครับ เป็นสีดำนะครับ มีสกรีนโลโก้ว่า Kershaw Speed Safe ตรงนี้นะครับ อันนี้รอยคราบกาวนะครับ คมมีดเนี่ยเป็นคม เดิมจากโรงงานเลยนะครับ ยังไม่ผ่านการลับนะ แต่ก็มี ตรงนี้บิ่นนิดหน่อยนะครับนี่เนื่องจากมันเป็นเหล็ก เบอร์ 8CR 13 MOV นะครับ มันค่อนข้างจะ ไม่ได้แข็งมากนะครับ เวลาไปหั่นโดนอะไรแข็งๆก็อาจจะบิ่นง่ายนะครับ แต่ข้อดีของมันคือมันลับคมง่ายแล้วก็ทนสนิมนะครับ เอาไปใช้ในชีวิตประจำวันเนี่ย สบายๆเหลือๆนะครับ เอาไปถูกับถ้วยกระเบื้องหรือว่า ฝาโอ่งกับขอบโอ่งหรือว่าอะไรที่เป็น พวกขอบปูนเนี่ยก็สามารถใช้งาน ได้ต่อเลยนะครับ อันนี้ดีนะครับข้อดีของมัน ลับคมง่ายนะครับ อีกฝั่งหนึ่ง ยิงโลโก้มาว่านี่ฮะ1555 Ti นะครับ Hinderer Design อีกแล้วนะครับ แล้วก็ Made in China 8CR 3 MOV นะครับ คลิปเหน็บสามารถย้ายได้ 4 ตำแหน่งนะครับ 1 2 3 4 นะครับ แล้วแต่ว่าเราถนัดซ้ายหรือถนัดขวา นะครับ จริงๆผมเคยมี ทั้ง Kershaw Cryo 1 และก็ 2 นะครับ แล้วก็ตัว Cryo 1อ่ะเป็นกล่องดำด้วยนะ กล่องดำก็คือกล่อง รุ่นแรกๆของทาง Kershaw ที่ร่วมมือกับคุณอีเมอร์สันนะครับ ที่ทำมีด อะไรพวกนี้นะครับ เคยมีเป็นกล่องดำอยู่นะอันนั้นนี่แบบเจ๋งมากเลยนะครับ ประมาณนี้นะครับขออภัยนะครับ อันนั้นเป็นตัว CQC 5K นะครับเอาจำผิดขออภัยนะครับ แต่ผมเคยมี Cryo 1 กับ 2 นะครับ แล้วก็เป็นกล่อง กล่องน่าจะเป็นกล่อง Kershaw รุ่นแรกๆนะครับ ที่เป็นสีดำเหมือนกันนี่แหละ แต่ว่าไม่ได้เป็นกล่องสัญลักษณ์ของทางอีเมอร์สันนะครับ นี่ขออภัยนะครับจำผิด แต่เป็นกล่องสีดำเหมือนกัน ประมาณนี้นะครับ นี่เปิดใช้งานได้สบายนะครับ ใครที่ ชอบ มีด subframe lock แต่ไม่ชอบเวลาเปิดเพราะว่ามันแข็งมันอะไรก็แนะนำลองหามีดพวกอย่างนี้มาใช้งานก็ได้นะครับ เพราะว่ามันจะมี speed safe ทำให้เวลาเราเปิดเนี่ย มันจะเปิดง่ายนะครับ เปิดง่าย ดีดเปิดง่าย นะ นี่แต่ใช้งานไปนานๆหนักๆเนี่ยก็อาจจะสปริงข้างในก็อาจจะพังได้นะครับ เนื่องจากมันพังง่ายคือข้อเสียของเขานั่นเองนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้ ตัวใบมีด มีร่องนิ้วด้านบนด้วยนะครับนี่แล้วก็ตัวด้ามด้วยนะครับเอาไว้วางนิ้ว เนี่ยรายละเอียดประมาณนี้นะครับ แล้วก็ด้านล่างมีร่องนิ้วเหมือนกันนะครับ จะเห็นได้ว่ามันเป็นด้ามจับที่เป็นสแตนเลสเป็นโลหะนะครับแต่ว่า เวลาจับใช้งานเนี่ย ค่อนข้างจะหนึบมือพอสมควรนะครับไม่ลื่นนะครับ ไม่ลื่นนะครับเทียบกับมีด บางเล่มที่มันเป็น ด้ามจับโลหะนะครับที่ผมเคยจับมานะมันจะค่อนข้างจะลื่นนะครับเวลาเราใช้งานเนี่ย โดนเหงื่อโดนน้ำมันนิดเดียวก็ลื่นแล้วนะครับอันนี้ไม่ค่อยลื่นนะครับ อาจจะด้วย ลักษณะของด้ามมีดเขาด้วยนะครับที่มีร่องพวกนี้แล้วก็ผิวใบมีดนะครับที่มันเป็นแบบนี้นะครับเป็นผิวเทาด้านๆนะครับนี่ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็มี flipper นะครับเวลาเปิดออกมาก็จะเป็นการ์ดนิ้วให้เราด้วยนะครับเวลาจับถือ ก็พอดีมืออยู่นะครับมือผมไม่ได้ใหญ่มากนะครับเป็นไซส์ขนาดEDC พกใช้งานง่ายนะครับเดี๋ยวเทียบกับกระเป๋าเจ้าเก่าเจ้าเดิม นี่นะฮะ ก็พกใช้งานได้นะครับนี่จะใส่ได้พอดีแบบฟิตๆนะครับฟิตๆหน่อย นี่ฮะเรียบๆนะครับ นี่ เดิมๆมาจาก ที่ผมได้นะครับเดิมๆมาเนี่ยเขาจะคลิปเหน็บอยู่ด้านบนตรงนี้นะครับเดิมๆมามันจะอยู่ด้านบนตรงนี้แล้วตัวหนังสือมันก็จะเป็นแนวนี้นะครับแต่เนื่องจากผมลองพกใช้งานจริงนะครับมันก็เลย ต้องย้ายคลิปมาอยู่ตรงนี้นะครับเพื่อความปลอดภัยนั่นเองนะครับสันมีดจะได้ติดกับขอบกระเป๋ากางเกงนะ นี่เทคนิคการพกแบบปลอดภัยนะครับอันนี้สำหรับส่วนตัวผมนะครับที่ผมชอบ นี่ฮะ สวยงามนะครับรายละเอียดประมาณนี้นะครับ น้ำหนักก็ถือว่าไม่ได้เยอะมากนะครับน้ำหนักกำลังโอเคนะครับไม่ได้หนักมากนะครับ ตัวนี้ ถึงจะเป็นด้ามโลหะก็เถอะแต่ว่าตัวมันเล็กนะครับแต่ถ้าเป็นพวก Cryo 2เนี่ยก็จะมีน้ำหนักเยอะหน่อยนะครับเยอะหน่อย แต่ก็พกกับกางเกงยีนได้ นะครับได้สบายนะครับไม่เป็นภาระแล้วก็ไม่ตุงไม่เดินขากระเพกนะครับ ก็แนะนำอีกหนึ่งเล่มนะครับสำหรับท่านใดที่หามีด เล่มเล็กๆไว้ใช้งานนะครับมี Kershaw Speed Safe ได้แบรนด์ดังของทางอเมริกา นะครับดีไซน์สวยๆเท่ๆแบบนี้นะครับจัดได้เลยนะครับ อ๋อแล้วก็ รุ่นนี้มันมีของสำเนาด้วยนะครับต้องระวังให้ดีนะครับไปหา ซื้อจากร้านตัวแทนจำหน่ายที่ไว้ใจได้นะครับอย่างเช่นร้าน DD Knight ร้าน Oversea ร้าน Bangkok Tactical ร้านThailand Outdoor พวกนี้ก็ได้นะครับ เพราะว่าร้านพวกนั้นจะเป็นตัวแทนจะได้ของแท้แน่นอนนะครับประมาณนี้นะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับฝาก กดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปเจ๋งๆสำหรับการรีวิวพวกอุปกรณ์ EDC หรือว่ามีดนะครับส่วนใหญ่จะเป็นมีดเนาะ มีดเจ๋งๆหรือว่ามีดแปลกๆประหลาดที่ผมหามาให้นะครับ ก็ส่วนใหญ่จะซื้อมาขายไปนะครับซื้อมาขายไปนะครับเล่มไหนที่ชอบก็อาจจะเก็บอย่างนี้นะครับ ส่วนตัวนี้ มีแผนว่าจะลงขายอยู่นะครับ จะขายคู่กับตัวนี้แหละ นี่เดี๋ยวจะลงขายพร้อมกันนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวดูอีกทีนะครับ ว่าจะ ลงขายช่วงไหนราคาเท่าไหร่นะครับ ท่านใดที่สนใจอยากได้อยู่ก็ ติดตามไว้นะครับ ติดตามไว้นะครับ เพราะว่าบางทีผมลงขายปุ๊บแล้วมีคนมาเอาไปเลยอย่างเงี้ย คนที่เล็งๆไว้ก็อาจจะไม่ทันนะครับ <laughs> อาจจะไม่ทันอันนี้ขออภัยด้วยนะครับ มันก็แล้วแต่ดวงด้วยนะของพวกนี้ คือ ผมก็บอกไม่ได้ว่าผมจะลงขายช่วงไหนนะครับ โอเคนะครับ ประมาณนี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ สวัสดีครับผม